ไม่มีใครรู้ว่าโบรดี้มาจากที่ไหน พอมาถึงหมู่บ้านนี้ เขาก็มีเลือดเปื้อนไปทั่วทั้งตัว แถมมือขวายังดูเหมือนมีรอยทำร้ายจากเหล่าปีศาจ จากสีหน้าที่แสนอึมครึมของเขานั้น บอกได้เลยว่าเขาไม่มีที่ไปแล้ว แม้คนในหมู่บ้านจะใจดี แต่ก็ไม่มีใครกล้าให้เขาเข้ามา ชาวบ้านเลยวางน้ำและอาหารไว้ใกล้ๆกับเขาแทน หลังจากที่เขาตื่นขึ้น โบรดี้ก็ได้รู้ทันทีว่าชาวบ้านกลัวเขา ตอนนี้เขาลืมทุกเรื่อง มีเพียงความทรงจำอันบางเบาเท่านั้นที่แวบเข้ามาในห้วงความคิดของเขาเป็นบางครั้ง ในความฝันครั้งแล้วครั้งเล่าของเขา มีใครบางคนกำลังเรียกเขาอยู่
พอตตี้ เร็วเข้า
อ่า ให้รีบไปทำไมล่ะ แม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้คำตอบสักที ในความทรงจำอันเลือนลางนั้น เขามักจะเห็นไฟที่ลุกลาม และมีมือข้างขวาของเขาที่ยังดูเป็นปกติอยู่ในตอนนั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ ทุกครั้งที่เขาพยายามจะนึกถึงอดีต โบรดี้จะรู้สึกปวดหัวอย่างหนักหน่วงทุกครั้ง ตอนนี้เขาไม่รู้แม้กระทั่งจุดประสงค์และเป้าหมายของตัวเองด้วยซ้ำ เขาได้แต่ร่อนเร่ไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย ซึ่งความทรงจำที่ไม่ประติดประต่อกัน และความเจ็บปวดจากแขนขวาคอยเล่นงานเขาอยู่ในทุกขณะ ชาวบ้านมองว่าโบรดี้เป็นตัวประหลาด และพยายามหลีกเลี่ยงเขา แน่นอนว่าโบรดี้ก็รู้ตัวดีว่าผู้คนกลัวคนนอกอย่างเขา แถมยังเป็นแค่ใครสักคนที่จำอะไรในอดีตไม่ได้เลย วันหนึ่ง ผู้เฒ่าคนหนึ่งถูกไล่ล่าโดยปีศาจจนต้องหลบหนีขึ้นไปอยู่บนภูเขา โบรดี้ไม่ลังเลใดๆ เขาพยายามช่วยชีวิตผู้เฒ่าคนนั้นตามสัญชาตญาณของตนเอง เจ้าปีศาจดุร้ายตนนั้นไม่ได้สนใจโบรดี้เลยสักนิด เพราะด้วยรูปร่างที่ดูบางและอ่อนแอของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขาได้ระเบิดคลื่นพลังงานอันรุนแรงออกมาจากมือขวาของเขา จนเจ้าปีศาจนั้นถึงคราวเคราะห์ตาย พลังที่ออกมาจากมือขวาของเขานั้นเหลือเชื่อมากๆ แต่โบรดี้ตระหนักได้ว่าทุกครั้งที่เขาใช้พลังนี้ มือข้างขวาของเขาจะรู้สึกเจ็บปวดจนแทบทนไม่ได้ และความเจ็บปวดนั้นก็จะแล่นแปรไปทั่วทั้งตัว แต่กระนั้นความเจ็บนี้ก็ไม่ได้ทำให้โบรดี้เข็ดหลาบจนไม่อยากต่อสู้แต่อย่างใด กลับกันมันกลับทำให้เขาอยากจะค้นหาอดีตที่หายไปของตัวเองให้เจอให้ได้ ผู้เฒ่าที่ได้รับการช่วยเหลือจากโบรดี้เชื่อว่าเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีจิตใจดี จึงเชิญเขาไปพักด้วยในหมู่บ้าน และด้วยความช่วยเหลือดูแลจากโบรดี้ ผู้เฒ่าคนอื่นในหมู่บ้านจึงเริ่มเปิดใจและอ้าแขนรับเด็กหนุ่มคนนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่โบรดี้รู้สึกได้ทันทีว่าแม้จะไม่มีความทรงจำใดๆ แต่เขาชอบความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่เป็นที่ต้องการ โบรดี้คิดกับตัวเองว่านี่จะต้องเป็นเพราะในที่สุดเขาก็ได้รู้สึกว่าเขามีเป้าหมายบางอย่างเมื่อได้เป็นที่ต้องการ ความคิดนี้ทำให้โบรดี้รู้สึกใจชื้นขึ้น และทำให้ความรุ่มร้อนในจิตใจของเขาสงบลง แต่เสียงนั้นก็ยังแวบเข้ามาในหัวของเขา เสียงตะโกนที่ดังขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย เขาได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ประจำหมู่บ้าน และความสงบก็ค่อยๆกลับคืนสู่หมู่บ้าน เนื่องจากมีโบรดี้คอยขับไล่เหล่าปีศาจที่คอยมารังควานหมู่บ้านนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า และอาจเป็นเพราะชาวบ้านเริ่มที่จะชอบหนุ่มน้อยผู้สงบเสงี่ยมคนนี้ โบรดี้ก็ได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งขึ้น จากการที่ได้ผ่านการต่อสู้มาหลายครั้งต่อหลายครั้ง และในแต่ละครั้ง เขามักจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่เหมือนกับความทรงจำในอดีตของเขา เขาอยากจะตามหาความทรงจำในอดีตของตัวเองให้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกกลัวว่าจะได้รับรู้ความจริงที่เขาอาจไม่อยากรู้ บางทีอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาก็ได้ โบรดี้ต่อสู้ราวกับเครื่องจักรไร้จิตใจ จนกระทั่งเขาได้พบกับเบเนเนต้า ซึ่งเป็นผู้เร่ร่อนที่น่าสงสารเช่นกัน เบเนเนต้ากำลังต่อสู้กับฝูงอสุรกายอย่างยากลำบาก และตอนนั้นเองที่โบรดี้โผล่มาจากไหนไม่รู้ และได้ยื่นมือเข้ามาช่วย พวกเขาอยู่ใกล้กับรอยต่อของอเวจี ซึ่งมีเหล่าปีศาจคอยปรากฏกายมานับไม่ถ้วนผ่านประตูมิตินั้น การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดขึ้นทุกที โบรดี้จึงได้ตัดสินใจอพยพผู้คนไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย และต่อสู้ไปพร้อมกับเบเนเนต้าเพียงแค่สองคน ตอนนั้นพวกเขาเกือบจะชนะแล้ว แต่ก็มีเหล่าปีศาจได้ลอบเข้าไปยังโถงเก็บไวน์และจับตัวผู้เฒ่าที่ครั้งหนึ่งโบรดี้เคยช่วยเหลือเอาไว้ พร้อมขู่โบรดี้ว่าจะสังหารชาวบ้านทุกคน เมื่อเห็นว่าชาวบ้านถูกจับเป็นตัวประกัน โบรดี้ก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาอย่างหนัก เขาสัมผัสได้ว่าแขนข้างขวาของเขากำลังรุ่มร้อนไปด้วยไฟแห่งความโกรธและไม่อาจเก็บพลังงานที่อยู่ในตัวเขาได้อีกต่อไป ก่อนที่ใครจะทันได้พูดอะไร โบรดี้ก็พุ่งไปยังปีศาจตัวสุดท้ายที่รอดชีวิตที่พยายามจะสู้กลับ และต่อยไปยังอกของมันด้วยมือขวา จากนั้นก็ควักหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ออกมา เลือดทำให้ตาของโบรดี้พร่ามัว และฟุบหลับลงไปเพราะความเจ็บปวดที่เหลือทน และความเหนื่อยล้าจากการต่อสู้อันหฤโหดในครั้งนี้ ความทรงจำที่เลือนลางเหล่านั้นในที่สุดก็ได้ปะติดปะต่อกัน อดีตที่เคยเกิดขึ้นจะไม่มีวันถูกลืมไปตลอดกาลในที่สุดโบรดี้ก็ค่อยๆฟื้นคืนความทรงจำได้ ในความฝัน โบรดี้เห็นอดีตของตัวเอง เขาเกิดและเติบโตในหมู่บ้านที่ติดกับภูเขาไฟ ชาวบ้านถูกเหล่าปีศาจไล่ล่าอยู่ตลอด ดังนั้น คนในหมู่บ้านจึงต้องใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังอยู่เสมอ ในตอนนั้น โบรดี้เป็นเด็กหนุ่มที่มองโลกในแง่ดี และทุกคนต่างก็ชื่นชอบเขา นั่นจึงทำให้เขามีความคิดที่อยากจะช่วยเหลือพวกเขาเช่นกัน โบรดี้ผู้ใสซื่อคิดว่าเขาจะสู้กับพวกปีศาจร้ายเหล่านี้ และขับไล่ความกลัวและความหวาดหวั่นออกไปจากหมู่บ้าน วันหนึ่ง เด็กน้อยผู้จองหองได้หยิบเอาอาวุธเพื่อไปต่อกรกับเหล่าปีศาจ เขาเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นหลังจากได้ผ่านการต่อสู้มา แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ตระหนักได้ว่าพวกปีศาจคือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวกว่าที่คิด และคงไม่สามารถต่อสู้ได้ด้วยตัวคนเดียว โบรดี้จึงเริ่มคิดถึงบ้าน จึงเดินทางกลับไปที่บ้าน โดยไม่ได้สังเกตว่ามีฝูงปีศาจคอยติดตามเขากลับไปที่หมู่บ้านด้วย เหล่าปีศาจทำลายหมู่บ้านเสียหายย่อยยับ แถมมีคนในหมู่บ้านบางคนถูกฆ่าขณะพยายามป้องกันตัวเองอีกด้วย และชาวบ้านบางคนก็ถูกควบคุมโดยพลังงานลบ เมื่อโบรดี้กำจัดฝูงปีศาจที่ล้อมเขาได้ แต่มันก็สายเกินไป ชาวบ้านที่รอดชีวิตต่างถูกควบคุมโดยพลังอันชั่วร้ายและสูญสิ้นสติไปหมดแล้ว ผู้อาวุโสในหมู่บ้านที่ได้ถูกกลืนจิตใจเป็นคนสุดท้าย ได้ขอร้องให้โบรดี้ช่วยสังหารชาวบ้านทุกคน พวกเขายอมตายดีกว่ากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้ซึ่งจิตใจ ผู้อาวุโสคนนั้นเข้าไปหาโบรดี้และกอดเขาเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับอ้อมกอดที่อ่อนแรงมากขึ้นทุกที เขาได้พยายามอ้อนวอนให้โบรดี้ทำตามคำขอที่ได้พูดเอาไว้
พวกเราคิดถึงเจ้านะเด็กน้อยและจะคอยเฝ้าดูเจ้าอยู่อย่างเสมอ
โบรดี้ผู้ที่ใจสลายได้ปลดเปลื้องภาระทางใจของคนในหมู่บ้าน จากนั้นจึงมุ่งความสนใจไปสู่ปีศาจร้ายตัวสุดท้ายที่แอบซ่อนอยู่ในเงามืด ความทรมานความเศร้าโศกและความเกลียดชังได้แปรเปลี่ยนเป็นพลังอันแรงกล้า มือข้างขวาของโบรดี้ยกสูงขึ้นจากนั้นก็ต่อยทะลวงอกของปีศาจพร้อมกับบีบหัวใจแตกสลายคามือ เลือดของปีศาจกระจายไปทั่วแขนของโบรดี้และทำให้เขาได้รับพลังที่มีอยู่ในตอนนี้ จริงๆ เขาสามารถจะขจัดสิ่งนี้ออกไปก็ได้ แต่โบรดี้ปล่อยให้ความเจ็บปวดเติมเต็มร่างกายของเขา จนในที่สุดก็สลบไปเพราะความเจ็บปวดในจิตใจอันเหลือแสน เขารู้ดีว่าเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำลงไป ในทุกๆ ครั้งที่เขาโจมตีศัตรู เขาจะได้รับความเจ็บปวดแบบเดิมๆ สิ่งนี้จะคอยย้ำเตือนความผิดพลาดพลั้งในอดีตของเขา เขายังเป็นเหมือนเดิมเสมอ และเมื่อโบรดี้ลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เห็นว่าเบเนเดต้าและชาวบ้านคนอื่นๆกำลังดูแลเขาอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่แท้จริง คนที่เขารักทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนและครอบครัวของเขาได้จากไปหมดแล้ว และบ้านเกิดของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ยังโชคดีที่อย่างน้อย เขาก็ยังมีใครบางคนที่เขาต้องปกป้อง โบรดี้จะสู้เพื่อบ้านเกิดถิ่นที่สองของเขา
Pain is the proof that I'm still alive.